อย่างคือห้องเบ้เบ้วะ ห้องนี่อย่าง อุ้ยออกลูก อุ้ยออกลูกวะ โอ้ยตาดำออกลูก เอ้า ลูกคือเป็นแนวนี้ เฮ้อ อ้าวแล้ว คือแท่งลูกเถอะ เอาแล้ว โอ้พูดลูกหาถ้าพูดลูก โอ้ย เกือกต้มเกือกขี้แกบมันเบิด อ่ะเนาะเอ้ยเฮาว่าแต่แวตัวแทงลูก ว่าได้ตัวออกเกือกขี้แกบเบิดเบิดเอาหยังมาเซ็ตบัดนี้เบิ่ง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 เหียบ้ายเลย เอ้ยยางงามเลยบัดนี้เนาะเอ้ยยางงามตัวถึกตัวแม่เนาะบัดนี้เนาะ เกือกขี้แกบเบิด <laughs> เกือกขี้แกบ โอ้ยเดี๋ยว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 สิเซ็ตให้ เดี๋ยวเช็ดให้เด้อเดี๋ยวเช็ดให้เด้อตัวเมียหรือตัวผู้เนาะนี่เนาะโอ้ยอะเนาะนี่ งามคักเว้ย เนาะ ตาหักคิดว่าเออ น่ารักจังเลย เราว่าตกใจเหมือนว่าแต่แม่แทงลูกเว้ยบ่ได้แทงมันออกห่างพี่เฮาบ่ได้มาเบิ่ง อุ้ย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 ตัวอะไรนี่เออแดบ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  น่ารักน่ารักจังเกลือขี้แกบหมด <laughs> โอ้ย แม่แม่เมื่อยที่เนาะแม่เมื่อยเดี๋ยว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 ตาพ่นจะเอาอันหยามาให้เด้อ เดี๋ยวพ่นเอาหยามาให้กินให้แม่กินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตาจะเอาผามาเสียให้ เอ้ยเขาดังเหมือนเบิ้ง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 ตาจะเอาออกให้มึง โอ้ยลงก็ลงในแกงอัน กล้องขี้แกบ <laughs> เอ้ยเด้อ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  เบิ้งเบิ้งเบิ้งตาสิเสียให้เด้อ ตาสิเทขี้แกบออกให้นะ มาลงในแกงเอ้ยกองขี้แกบยางงามมานี่ ตึมเลยที่นอนนี่อุ้ยตาบ่เห็นเว้ยตากับพึ่งมาไหม ตากับพึ่งมาเอง อืมตัวถึกตัวแม่นอนนี่ตัว สีแดงแดงออกอย่างนี้เขาเรียกว่าชาโลเล่ใช่ไหม ชาโลเล่ไหมอันนี้เป็น อันนี้ทับตัวนะครับอันนี้ทับตัวนะครับอืมไม่ได้ทับหลอด ออกมาเป็นชาโลเล่เลยสวยงามมากเลยไหนหันมาทางนี้หน่อยมายิ้มหน่อยสิ อุ้ย กี่แกบเขาดังเวิร์ด <laughs> กี่แกบเขาดังเวิร์ดเลยเอ้ยเว้ยชาโลเล่หน่อยตะพ่นนี่เว้ย ชาโลเล่หน่อยตะพ่นตะดำเหนื่อยไหมครับ อืมแม่ตะดำ ตะดำตะดำเมื่อยแล้ว เดี๋ยวตาจะเช็ดให้เดี๋ยวตาเอาผ้ามาก่อน มื้อนี้เช็ดออกน้ำดังนี่ขี้แกบเขาเมิดนี่ น้ำขาน้ำหยังกับแม่นเมิดนี่เขาเมิดเลยนี่อุ้ยเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยตกใจเมิด ตกใจเมิดตะพนว่าแต่แทงลูก มาได้แท้มันตกอยู่ที่แกบนี่นี่ นี่ที่แกบนั่นมันนี่ตกอากลากอยู่ดีเว้ยเว้ยแต่ตะพนตกใจเว้ย ปิงลิงนี่ตัวถึกตัวแม่พระท่านรู้เลย ยังไม่ทันรู้เลยนะครับ ว่าเพศผู้หรือตัวเพศเมียนี่ ต้องแคะออกก่อน แกบเยอะเลย เนี่ย แกบเยอะเลย <laughs> ลงในลงในกองขี้แกบเลย <laughs> ลงในกองแกบเลยครับ แม่เขาคงจะเหนื่อยนะเนี่ย ร่างกายไม่แข็งแรงหรือเปล่า อันนี้เป็นน้ำคาวอะไรเขานี่อุ้ยน้ำคาวจะแตกออกแล้ว เหนื่อยเลยไปยืนลุกเลยลูกก็ไปอยู่ฟังพูนนะ โอ้ย โอเคครับ โอเคครับตาดำ เดี๋ยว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 เทตาพลจะจัดการให้ เดี๋ยวตาพลจะ ดูแลให้ โอเคครับ สวยสวยงาม โอ้ตาพลละตกใจเหมือนเว้ย ว่าแต่แทงลูก มาได้แท่นอนบังกันอยู่ตั้งปูนลุ่งใส่ก้องขี่แกบ ตกกระจายหมดเลย นึกว่าแทงเอ้ยน่ะ มามาลุกขึ้นได้ปะเดี๋ยวถ้าจะ เอาผ้ามาเสร็จก่อน ลุกขึ้นได้ปะปิง ถือขี้แกบ <laughs> ขี้แกบว่าขี้แกบว่าโอ๊ตเลยว่าด้านแล้วว่าเฮ็ดว่าอะไร เสร็จแล้วให้เด้อเสร็จแล้วให้เสร็จแล้วให้แกบแล้วเอาแม่เขาลุกแล้วเอาแม่เขาลุกแล้ว แตกแล้วครับโอ้โหหยาบมัน น้ำเมือก โอเคครับโอเคครับ เยี่ยมมากเลย ดีใจมากๆเลย ขอบคุณทุกคนนะครับ